สบายดีพี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อนเนาะ พบพ้อกับบ่าวนา มาทำรายการ <laughs> เมนูเนาะพี่น้อง หมูว่านนี่แหละพี่น้อง ที่หั่นไว้ สิมาทอด แบบบ้านๆเลยเนาะ เสียดตา วันไผ่ สบายดี FC เด้อพี่น้อง FC อยู่ไส อยู่ไสกะสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน คือเก่า <laughs> โอ้ โอ้ แบบไข่แดง ไข่แดง ว้าว โอ้ แซ่บๆเลยมันนี่
เอาเขามานี่ เขานี่
บ่ได้เฮ็ดวิธีหมักเนาะ ให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> ใส่อัน โดย
กินบ่ไข่
บ่ ใส่มากิน
โน่น
เออ ปลาหันแหละ อันเฮากะหมักใส่ซีอิ๊วดำพี่น้อง ใส่ซีอิ๊วดำ แล้วก็ใส่เกลือจักหน่อย แล้วก็ใส่น้ำมันหอย ส่ำนั้นแหละ บ่ได้ใส่อิหยังหลายมากมาย เฮ็ดเบิดได้เนาะ กินบ่เบิดแล้วก็จ่งไว้กินตอนเที่ยงตอนแลงว่าไป เอาแล้ว เอาหมูลงมาไทมอนบาดนี้ <laughs> กะยามเช้ายามเช้าเนาะ อาหารยามเช้า เกีย เกีย เนาะ เลย ให้พี่ให้น้องเบิ่งใกล้ๆ บัดสิขยักลงหม้อกระทะซะละเนาะ โอ้ หอม หอม ทำกินเองคือเก่า อยู่กระต๊อบน้อย <laughs> อยู่กระต๊อบน้อยเนาะ เฮาก็สิเฮ็ดแจ่วปลาแดก เฮ็ดแจ่ว นี่แหละพี่น้อง กินกับแจ่วน้ำพริก แซ่บๆ อ้าว หอม เสียดาย บ่ได้ตำกระเทียมใส่ มักกินให้มีหัวสิไคบ่หรือว่าตะไคร้เนาะ ก็ตำใส่ บางคนมักกินกระเทียมก็ตำกระเทียมใส่ มีข่าก็ตำข่าใส่ แล้วแต่ผู้มักกิน หอมเนาะ เพราะว่าหมูนี่มันสิเฮ็ดกินได้หลายกลิ่น อาหารยามเช้า บางทีก็สิเป็นอาหารยามแลงนำ
นาง
ถ้ายัง
เอาน้ำในกะละมังไปสีดถิ่มแม่กูล่างอ้วนน้องขึ้นนี่นะมันกินนมแล้วมันหักไปสิดออกมากูเด้อ
ถ้าบ่ยังก็ถือว่ากินเบิด อืม
กะละมัง เอออย่าถามเอาไปสิดถิ่มโลก
ทอดกรอบๆบาดนี้ทอดกรอบๆก็คือสิบ่กรอบดอกเนาะ เพราะว่ามันบ่มีแป้ง แป้งไม่มีเด้อ
ลงมากูแล้วซ้ำนะเนาะกูแล้วใช่ไหมถาม
โอ้เดี๋ยว
เออได้เงินเป็นจะมาใหาย
ตำแจ่ว แจ่วแจ่วใส่พริกป่น
โอ้ยก็ได้เงินเพชรจะมาใหายดิเขาอ่ะอ้าวแต่พูดถูกเผาบัดนี้ตาเหนียววันนี้
ใส่ปลาแดกปรุงยอดลงไป จ้อ พอบ่ใส่หลาย แต่พอมีหอม มีกลิ่นนิดนึง หากบ่มีต้นหอมเนาะ ต้องใส่ปลาแดก
รู้
นะครับ น้ำปลาลงไป จ้อ
แล้วบ่าวว่า
จักหน่อยเนาะ น้ำปลาจอกจักหน่อยแล้วก็
กินข้าวแล้ว
ขาดบ่ได้ก็คือ
ต้องฮะ
อายิโนะโมะโตะ ต้องอายิโนะโมะโตะอย่างเดียวเนาะ เรียบร้อย ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายขมหล่น นี่เนาะ หน้าตาน้ำพริกสิออกมาประมาณนี้
เจ้าเลย
ปกติต้องมีต้นหอมนำจั่งแซ่บ
มาแล้วโง่อยู่ไหน
โอ้ หอมเด้อนี่เด้อ
อยากกินปีกายเดี๋ยวหางบดแดงลายมันมีหมวกปีนี้มีแต่หมวกมีหางบดแดง มันได้มันด่าไหม
เรียบร้อยเนาะ ขาต้นหอมใส่ต้นหอมลงไปเสียบ ชวาบ คนๆ
บ่แม่คุกมันในไหน
กินง่ายๆเรียบง่ายเนาะ
เอา ตาย
กินให้ง่ายๆอยู่ง่ายๆ ให้แบบ เรียบง่ายพี่น้อง เรียบร้อยสำเร็จน้ำพริกเฮา จบ
มันหายบ่
มีแต่
บอกมัน
รอแต่ทอดเนาะ
ดิแล้วมันมีเมียคบมันเนาะ
จักสิเป็นทอดบ่คือสิเป็นขั่วคือสิเป็นแกงบ่โอ้
มาแม่ไปหาอาบน้ำหอด เบิ่ง
ไฟบ่แห้งหักไม้สอดใส่
หน้าก็ไปหาสักจ้าหน้าเอ้ยบ่ได้แสบ่ได้สักนะลูกก็ได้
เฟี้ยง
แล้วผิดแล้วไปแม่ ซักไว้แน่
เฟี้ยงนี่ นี่
มันสิตายแต่แม่มึงหาบ่เอ้า
นี่
หากูก็ได้ มันบ่ลุกลง นี่
นี่
โคตรไว้
ว้ายเสียตา
เอาลงมานี่ขาขามเพ มันคือว่าสัก
มันสิสุกแหละ
มันแห่งสละ
ได้บ่ได้เร่งไฟเนาะประหยัดประหยัด
ย่าเอ้ยเช้าผิดไปสักเมื่อเสือขาวหรือไปแขวเป็นแขว เออเออหายังบ่ลูก หายังบ่ลูกจะบันเนาะ อื่นแต่มือ มือแต่มาจึง มันก็ได้มึงดูกับ้ชาย
โอ ย ใส่ปอนเข้าไปจุกหน่อย แตกให้ผู้
แม่มันเลยสิได้สักกว่า
เจ็บตา หนานไอออกตัวตรวจพี่น้องเอ้ย มามามาใครบ่ทันกินข้าวเช้า มาเด้อพี่น้องเด้อมาจวดๆนำบ่าวนา อาหารหลัก เมนูสั้นต่ำเนาะ เมนูสั้นสูงก็คือไข่มดแดง เมนูสั้นต่ำก็คือหมู นะมาถึงจุดนี้ก็สิ ขออำลาพาจากเนาะพี่น้องเนาะบ่าวนาสิขอปิดคลิปเพียงส่ำนี้เนาะ มื้อนี้ก็ บ่มีหยังหลาย มีแค่ เมนูหลัก อาหารต้นๆอาหารบ้านๆก็คือทอดหมู ว่าบรรยากาศถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่งว่า แต่ละมื้อการกินการอยู่มันเป็นแนวใด ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิขอขอบมกขอบใจ FC ที่เข้ามาเบิ่งมาชมเข้ามาติดตามทางช่องบ่าวนาก็มีสุขภาพแข็งแรงเนาะ ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนพี่น้อง ขอปิดคลิปเพียงส่ำนี้ สบายดี